เบื่ออัจฉริยะใช้คำนี้เลยเบื่อใช้คำว่าเบื่อคลิปนิติเวช นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็มีอาการน่าเป็นห่วงอัจฉริยะอาจจะถูกดำเนินคดีหรือเปล่าเรื่องการนำความลับของทางราชการมาเปิดเผยเนี่ยอันนี้ก็
อัจฉริยะเนี่ยเปิดคลิปเลยปอเป็นคลิปที่แสดงให้เห็นถึงความบกพร่องของการทำงานของตำรวจ
อืม ครับ
นะคะตำรวจเนี่ยแถลงข่าวด้วยคลิปชุดหนึ่ง
อืม
อัจฉริยะบอกว่าคลิปชุดที่ผมมีเนี่ย
อันนี้ไม่โอเคอะ
ชี้แจงได้มากกว่าที่ตำรวจทำภาพนี้คือภาพของการ เอาใบพัดมาหมุนเพื่อให้ตัดกับขา
อันนี้คือ อันนี้คือที่เขาบอกว่าเป็นศพของแตงโมเหรอ
ใช่
แล้วมันจริงไหม
จริง
เนี่ย คือตอนเนี้ยคือพอเห็นเมื่อวานเนี้ยผมเห็นคลิปผมตกใจมากเลยว่า
ค่ะ
มันผิดจริยธรรมไหม
นี่แหละคือสิ่งที่เขาตั้งคำถามเพราะว่าหนึ่งคือเอามาเปิดเผยเลยนะ
อืม อืม
และนี่คือไม่ได้ตุ๊กตาหรือหุ่นนะนี่คือเอ่อร่างจริงๆ
เหมือนเอาใบพัดมาเทียบเพื่อที่จะบอกว่า อ๋อ มันจะเกิดประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างงี้
ใช่พอเทียบปุ๊บตัดกับขาจริงๆมีรอยจริงๆทำให้บาดแผลที่ตอนแรกบอกว่ามีสิบเอ็ดจุด
อืม
กลายเป็นยี่สิบหกจุด
มีเรื่องอื่นด้วย
มีเรื่องของเรือสปีดโบ๊ทจุดที่ อ้างว่าแตงโมเนี่ยไปไปจับจับข้อเท้าแล้วก็ปัสสาวะ
จับขา อืม
จุดนั้นเนี่ยมีข้อมูลเรือว่านั่งไม่ได้ยืนไม่ได้ตัวเลข
อืม
จี พี เอส ของเรือเนี่ยก็ไม่ตรงมีการแก้ไข
อืม
รวมถึงสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ว่า ว่ามันเป็นจริงอ่ะคือหนึ่งภาพแตงโมที่ตกเรือและเส้นผมที่มาอยู่บริเวณเรือเนี่ย
ครับ
พิสูจน์ไม่ได้ว่ามาจากไหนมายังไง
อืม
นะคะ
ในอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแชท
โอ้โหอันนี้แหละ อันนี้แหละเด็ดคุณผู้ชมเพราะเป็นหลักฐานที่ว่า มีการออกมายอมรับว่า ทางสืบยอมรับผิดแล้วครับอาจารย์
อืม
มีการพูดถึงชื่อคุณหมอในนี้นะคะเขียนว่าคุณหมอณประภัส
อืม
นะคะ เนี่ยคุณผู้ชมลองอ่านเอาดูหลายๆคนคงเห็นแล้วแหละเพราะว่าภาพนี้เนี่ยเต็มโซเชียลเลยนะคะ
อืม นะครับ
ภาพนี้นะคะเป็นข้อความการแชทที่พูดคุยระหว่างแพทย์สองท่าน
อืม
นะคะท่านหนึ่งเนี่ยคือผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
นะคะซึ่งเป็นสถาบันแรกที่ชันสูตรศพแตงโม
อ่า
กับอีกท่านหนึ่ง ก็คืออดีต
เป็นอดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับผม
ใช่ค่ะ
คือในข้อมูลเนี่ยมีตำรวจผู้ใหญ่ถึงสามท่านโทรศัพท์มาเพราะเหมือนแบบประมาณว่าพยายามชักจูงให้เข้าใจว่าบาดแผลเนี่ยเกิดจากใบพัดเรือนะ
อืม ใช่ ค่ะ
อ่า
ใช
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็บอกว่า
่
อ่า ผมพูดไม่ออก เขาปักธงไว้แล้ว เถียงไม่ได้ อันนี้คืออะไรผม
นี่ นี่
งงนะ
นี่คำนี้แหละ
อืม
นะคะแล้วก็ทิ้งท้ายว่า ศักดิ์ศรีของแพทย์ ไม่สามารถสั่งได้ถ้าอย่างนั้นกรุณาให้สัมภาษณ์กับสื่อตามที่เล่า
อืม
ผมดีใจที่ท่านไม่ได้ทีมของภาคหนึ่งคือคือนี่คือเหมือนเขาคุยกันหลังบ้านอะ
เหมือนเตรียมอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
มีการหารือซึ่งสังเกตชัดเจนเลยว่าความคิดเห็นเนี่ยไม่ได้สอดคล้องกันนะคะ นายอัจฉริยะเอาภาพนี้มาเปิดคุณผู้ชมเอาแชทนี้มาเปิด
อืม ก็มีเรื่องของ
นี่แหละ
คนปริศนาขึ้นมาอีกคนนึงคุณตีอะไรเนี่ย
ใช่
มีตัวละครใหม่ชื่อตีนะครับเสื้อเทาเขาเขาอ้างว่าเป็นเจ้าของคลิปเสียงที่พูดคุยกับคนใกล้ชิดในปอเนี่ย
คุณตี ใช่ ค่ะ
คือระบุไว้ว่ามีการวางแผนให้คดีนี้ออกมาเป็นการประมาทของแตงโม
ค่ะ นี่คนนี้คนที่ใส่แว่นคนนี้คือตี
อืม อืม
นายอัจฉริยะพาคนชื่อชื่อตีคือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมมันมีคลิปเสียงออกมา
อืม
บอกเหมือนคุยกับใครสักคนหนึ่งตีคุยกับใครสักคนหนึ่งบอกตีเนี่ยเป็นเพื่อนของปอปอเนี่ยโดนสั่งให้พูดแบบนี้คือใช่ไม่โดนสั่งโดนแนะนำให้คำปรึกษาว่าปอพูดแบบนี้แบบนี้สิ
อ่า อ่า ให้เป็นการประมาทไปอะไรอย่างนี้
ซึ่ง เออแล้วปอก็บอกว่าไม่น่าจะพูดเลย
อืม
นายอัจฉริยะเอาตีคนนี้ที่เป็นเสียงในคลิปเนี่ยออกมานั่งตรงนี้แล้วก็มาอธิบายพูดต่างๆนานาว่า
ครับ
เนี่ยมีคนวางแผนนะ
อืม
ปรากฏว่าหลังจากที่ออกมาแถลงข่าวปอพูดแล้วนะคะ
เขาบอกว่า
ปอบอกว่า
ไม่รู้จักนะคนชื่อตีเนี่ย
เอ้า
อ่ะงงกันไปอีก
เนอะ
สรุปแล้วยังไงวะเนี่ย
ปอบอกไม่รู้จัก
อืม
ไม่ได้ปอแค่พูดอย่างเดียวตำรวจค่ะ
ครับ
ตำรวจบอกว่าที่ภาพศพมีการลักศพเปิดคลิปออกมามีการลำเลียงศพออกจากทางข้างหลังต่างๆนานา
ครับ
ตำรวจอธิบายชัดเจนว่าไม่มีการลักศพ
อ่ะแล้วหลังจากที่ คุณอัจฉริยะแถลงเนี่ย
ค่ะ
ทนายเดชาก็ออกมาเลย บอกว่า
โอ้โห
หลักฐานที่มีมาเนี่ยไม่ใช่หลักฐานใหม่ไม่มีผลต่อรูปคดีแล้วก็ฟาดเข้าให้ทีหนึ่ง
เออ ใช่บอกว่าสิ่งที่นายอัจฉริยะทำเนี่ยคือการสะกดจิต
อ่า
สะกดจิตโซเชียลเหรอคุณเชื่อว่ามันคือการฆาตกรรมคุณก็เลย พยายามพูดทุกอย่างให้มันเป็นการฆาตกรรมเหรอ
อ่า
เนี่ยดูสิชาวเน็ตเขาก็เชื่อตามคุณ
อ่าลองไปฟังคลิปนะว่าทนายเดชาว่ายังไงบ้างฮะ
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
สู่ระบบ
ก็ได้ยอมรับว่าบาดแผลขาของคุณแตงโมเนี่ย ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ นอกจากนี้เนี่ย มีความพยายามของกระบวนการเนี่ย นะครับเพื่อจะให้สอดรับกับคำให้การของแซน การที่คุณเอาศพออกมาเนี่ยคุณได้มีการทำหนังสือขออนุญาตจากแม่ของน้องแตงโมไหมได้ทำหนังสือแจ้ง พนักงาน แจ้งทางทนายความไหมที่เป็นเจ้าของทรัพย์สิน ก็ไม่ได้แจ้งนะครับ ต่อมาหลังจากที่คุณลักศพมาทำแล้วเนี่ยตามเนี้ยที่ทุกคนเห็น เนี่ยคนไทยเห็นทั่วโลกเนี่ยนะครับ มันคือความอัปยศความ ความโหดร้ายของหมอนิติเวช ที่เป็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่สามารถ ทำรายงานเท็จทำเอกสารปลอมในการทำรายงานผลไปยังชุดสืบสวนสอบสวนนะครับของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ทำให้พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูจิรพัฒน์ภูมิจิตรเนี่ยนะครับนะเชื่อ เชื่อเพราะว่าหมอ ว่าถูกใบพัดเรือ
เบื่ออัจฉริยะใช้คำนี้เลยเบื่อใช้คำว่าเบื่อคลิปนิติเวช นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็มีอาการน่าเป็นห่วงอัจฉริยะอาจจะถูกดำเนินคดีหรือเปล่าเรื่องการนำความลับของทางราชการมาเปิดเผยเนี่ยอันนี้ก็ ถูกตั้งคำถามนะอันที่สองเอาภาพศพแตงโมมาเนี่ยเอามาแถลงข่าวเนี่ย ขออนุญาตคุณแม่หรือยังนะถ้ายังไม่ขออนุญาตเนี่ยนะคุณแม่ก็ได้รับความเสียหายก็อาจจะมีการดำเนินคดีคลิปศพทดลองกับใบพัดเนี่ยตัดต่อหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ก็ต้องพิสูจน์แล้วก็อย่างหนึ่งการชันสูตรพลิกศพเนี่ยวิอาญาให้อำนาจหมอ ให้อำนาจพนักงานสอบสวนทำได้เต็มที่อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมารายงานคุณแม่การลักศพหมายถึงการแย่งนะลักแปลว่าแย่งแย่งหมายถึงขโมยศพเช่นขโมยศพไปขายแต่ว่าเดี๋ยวก็ให้ผมกับตำรวจคุยกันก่อน ก็ดูว่ามีอะไรเสียหายเสียหายก็ดำเนินคดี
อ๋อนี่แหละ สองฝั่งสองด้าน
ปวดหัว
<laughs> นี่แหละคุณผู้ชมนี่นะคะก็คือ
ปวดหัวเอาจริงพี่จ๋าตอนเนี้ย
หลาย อย่าเพิ่งปวดหัวเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่อง <laughs> รู้สึกว่าเหนื่อย
คือ
กับการดึงไปดึงมา
ดูจากคลิปก็ปวดหัว
ค่ะ
ดูจากทนายเดชาก็ปวดหัวอีก
เออตอนนี้อีกคนหนึ่งที่ปวดหัวเหมือนกันคือแอนนา
ใช่ครับ
แอนนาทัวร์ลงแล้วคุณผู้ชมพี่แอนนาของเราเนี่ยมีการไลฟ์ออกมา
ครับ อืม
ซึ่งออกมาพูดถึงเรื่องสภาพศพค่ะแล้วก็ขัดใจชาวเน็ต
อืม
เพราะว่าแอนนาพูดถึงสภาพศพไม่เหมือนกัน
อืม
ครั้งแรกเนี่ยบอกว่า สภาพศพเนี่ย เอ่อดูไม่ได้เลย
อ่า
แต่ตอนนี้บอกว่าสภาพศพเหมือนคนหลับไป ทีนี้พอคนก็บอกว่าทำไมแอนนาพูดไม่ตรงล่ะแอนนาบอกว่าโอเคขอโทษทีนะอาจจะพูดอาจจะไปตัดต่อหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยแอนนาเบื้องหลังอะหลังบ้านเราทำงานกันตลอด
อืม อืม
อาจจะไม่ได้ออกมาพูดทุกอย่างให้ทุกคนฟังเพราะบางอย่างต้องดู
ไม่หรอกพี่นาเขาเหมือนบอกว่าประมาณว่าบางอย่างที่รู้มาก็พูดออกมาไม่ได้ทั้งหมดเพราะมันเป็นเรื่องของกฎหมายต่างๆเรื่องของศาลอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ สิ่งที่แอนนากับเพื่อนทำเนี่ยคือศึกษาหลังบ้านนะคะสืบจากหลังบ้านแล้วก็มีการจำลองเหตุการณ์กันเองด้วย
อืม อืม
นะคะ คนบอกว่าตอนที่แอนนาเปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดอะ
อืม
แอนนาถอยแล้วหรือเปล่า
อืม
แอนนาบอกไม่ถอยค่ะ
มาไกลกันมากแล้ว
ใช่
และจะสู้เพื่อเพื่อนต่อไปนะครับแล้วก็พี่นาบอกว่าจะไม่หยุดตามหาความจริง
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
และล่าสุดคุณผู้ชมขออัปเดตอีกทีหนึ่งเหอะ
ครับ
เจอหลักฐานใหม่ มีรายงานออกมาค่ะว่าเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้รับหนังสือผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงประเด็นการตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์
อืม
เมื่อวันที่หนึ่งมีนานะ
ครับผม
ผลออกมาเนี่ยไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์แต่ พบว่าพยานบุคคลหนึ่งรายมีสารเสพติดกลุ่มเบนโซไดอาซิปิน
หรือว่าที่เขาเรียกยาเสียสาวอะไรอย่างเงี้ย
หรือ
นะครับ มาผสมในเครื่องดื่มซึ่งทำให้เกิดอาการมึนเมาสลึมสลือแต่ก็ไม่ได้ระบุนะว่าสารเนี้ยอยู่ในร่างกายใคร ทำไมอ่ะ
นี่ไง ไม่อยู่ในร่างกายของกระติกหรือแซน
แต่ทำไม
แล้วใครอ่ะ
ออกมาช้าจัง
<laughs>
คุณจอสอง
นี่แหละคุณผู้ชมนี่คือหลักฐานใหม่อีกแล้วค่ะ นี่แหละก็คือก็คือเราต้องตามกันต่อมีเรื่องให้อัปเดตทุกวันจนวันนี้เนี่ยเกือบสามเดือนแล้ว
โอ้ ทำไมไม่รีบออกมา ทำไมไม่รีบออกมาตั้งแต่ตอนนั้น
อ่า
เผ็ดมันส์บันเทิง